ทุกครั้งที่รับแขกหลวงพ่อทำความรู้สึกเหมือนหลวงพ่อออกศึก เพราะพลาดนิดเดียวหาศัตรูให้พระพุทธศาสนา หาศัตรูให้วัดพระธรรมกาย ไม่ได้เป็นศัตรูกับหลวงพ่อ แต่ก็จะกลายเป็นศัตรูของวัดพระธรรมกาย เป็นศัตรูกับพุทธศาสนา แต่ถ้ารับเขาดี พระพุทธศาสนาได้มีกำลังขยายไปประเทศนั้นเรียบร้อยแล้ว มันสบายใจถ้ามองอย่างนี้
So I am very grateful for the most venerable Dattajeewo Bhante. May he live long life. Now he is, uh, looks, uh, more than eighty, but he is still strong. Uh, he is, uh, he is very longing, very desire to teaching the Buddhism all over the world and spreading the Buddhism all over the world. I saw today his power and stronger than me, and he's all the uh, proving the this and that. And he, our venerable studied a lot of things, uh, from the Tripitaka, and this knowledge is the most important in our life. The, in life we need these kinds of te- teaching. Today when I hear, uh, it is more powerful to, uh, uh, develop the country and society and house everywhere, temples also, this is more important.
In his teachings, what I have found that classified the problems of the world. One problem is related to human life, another problem is related to society, another problem is related to economic activities, and another problem is related to the mental activities. Based on his that teachings, what I feel that very, very significant, that is very, very scientific and systematic. These problems are the main problems. Buddha's teachings are concerned with the mental problem. Mental problem, the Buddha's teachings must be followed. And definitely that types of education must be followed by all the person. Then we will be able to make welfare society that will be helpful to, helpful to all the person in the future. So his perception, his thinkings and his talking is very significant, very important, very fruitful to all human beings.
គឺធ្វើឲ្យខ្លួនឯងនេះកាន់តែច្បាស់គឺត្រូវតែធ្វើយ៉ាងណាត្រូវស្គាល់ខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់សិនមុននឹងយើងយកទៅបន្តដល់អ្នកដទៃនិងធ្វើការបង្រៀនដល់ពួកយើងទាំងអស់គ្នាគឺចង់ឲ្យយើងទាំងអស់គ្នានេះស្គាល់អំពីអ្វីដែលគេហៅថាជាការស្អាតគឺមិនមែនស្អាតតែទៅលើរូបរាងកាយស្អាតទៅលើសម្លៀកបំពាក់ស្អាតទៅលើការពាក់គ្រឿងអលង្ការនោះទេគឺស្អាតចេញពីគំនិតខ្លួនឯងតែម្ដងស្អាតចេញផុសពីក្នុងមកតែម្ដងទីពីរគឺរបៀបរបៀបគឺចង់បានន័យថាទាំងពេលការដើរការដេកការឈរការអង្គុយការធ្វើអ្វីៗគឺត្រូវតែមានរបៀបរៀបរយជានិច្ចអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបាននិងយើងយកទៅធ្វើគឺអានៅនៅក្នុងអ្វីដែលលោកឪបានទូន្មាន។
ตั้งแต่สร้างวัดถึงตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร มีความสามัคคี มีความเคารพซึ่งกันและกันมาต้องแข็งต้องแข็งผู้บ่อยๆเมื่ออาตมาอยู่ที่นี่ ห้ามห้ามขี้เกียจต้องแข็งต้องแข็งผู้อย่างนี้บ่อยๆเมื่ออาตมาอยู่ที่วัดวันนี้ต้องมีวิริยะอุตสาหะอย่าประมาทห้ามประมาทรักษาตัวเองให้ดีๆ
ตลอดระยะเวลาที่ได้รองรับงานจากหลวงพ่อทัตตชีโวมานี่ก็ได้ซึมซับคุณธรรมของหลวงพ่อก็มีคุณธรรมเรื่องความมีน้ำใจพระโพธิสัตว์ของหลวงพ่อทัตตชีโวซึ่งความมีหัวใจพระโพธิสัตว์เนี่ยไปใช้ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ไม่ว่าจะไปที่ไหนเรามีหัวใจพระโพธิสัตว์แล้วเนี่ยจะเป็นที่รักของทุกๆคนเหมือนที่ คณะสงฆ์จากต่างประเทศจากนานาชาติก็จะรักหลวงพ่อทัตตชีโว เราก็นำคุณธรรมที่ความมีน้ำใจพระโพธิสัตว์เนี่ยไปใช้ในการปฏิสันถานพระนานาชาติซึ่งคณะสงฆ์นานาชาติหรือว่าสาธุชนนานาชาติที่ได้สัมผัสเขาก็รักเราเหมือนกันคุณธรรมเนี้ยที่เราซึมซับมาจากหลวงพ่อทัตตชีโวก็มีได้ผลเหมือนกันในการ ไปทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ
หลวงพ่อทัตตานะท่านมีคุณสมบัติที่ประทับใจมากๆก็คือท่าน อบน้อมถ่อมตนต่อครูบาอาจารย์อย่างสุดยอดยอดเลยท่านชิวินตา师ท่านเคยมาถามเป็นไปได้อย่างไร วัดพระธรรมกาย มีหลวงพ่อสององค์ เคยเอาคำถามนี้กลับมามาถามหลวงพ่อทัตตาหลวงพ่อก็บอกว่าเอ้ยไอ้สุติเอ้ยหลวงพ่อธรรมะต่อหลวงพ่อน่ะคือครูบาอาจารย์ คืออาจารย์กับลูกศิษย์ไม่ใช่เป็นเป็น เท่าเท่ากัน เป็นครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่หลวงพ่อธรรมะ หลวงพ่อทัตตาไม่ถึงวันนี้หรอกเพราะฉะนั้นความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อครูบาอาจารย์เนี่ยนี่คือสุติเห็นมาตลอดเลย
เคยมีคนถามว่าหลวงพี่เอากำลังใจมาจากไหนที่จะไปเผยแผ่ต่างประเทศกำลังใจหลวงพี่เนี่ยไม่มีอะไรมากเลย มาจากครูบาอาจารย์ หลวงพี่ดูจากตัวท่านนี่แหละ อายุท่านขนาดนี้ ท่านยังมีใจให้กับ ลูกศิษย์ ลูกหลานขนาดนี้ เห็นท่านแล้วแบบบ่นเหนื่อยไม่ออกอ่ะ เห็นหลวงพ่อแบบโอ้โหหลวงพี่จะไปกราบรายงานท่านแต่ละทีเนี่ยกลายเป็นว่าพระเลขาจะให้หลวงพี่ไปเจอช่วงที่ท่านพักกลายเป็นว่าหลวงพี่ต้องไปกราบเวลาที่ส่วนตัวขนาดเวลาส่วนตัวท่านยังต้องมาคุยเรื่องงาน นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อท่านมีแล้วใจของท่านอยู่กับการที่ว่าทำอย่างไรที่จะค้นทิ้งไว้ให้มากที่สุดท่านเคยพูดนะบอกว่า เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งท่านไม่อยู่เนี่ยเราก็คงไม่มานั่งค้นเรื่องพวกนี้กันเองหรอก ท่านจะใช้เวลาที่เนี่ยค้นให้เต็มที่เลยเพื่อจะทิ้งไว้ให้เราให้มากที่สุด
May the our most venerable Dattajeewo long live in this Buddhism, and may the power of the Buddha, Dhamma and Sangha, his life will be sounds good, healthy and going on smoothly, and we can hear from the Dhamma teaching from his mouth, and which will make us the long, long happiness.
On the occasion of his birthday, we would like to express sincere thanks and gratitude, and we wish his long life, prosperity, and his, uh, healthy life. He will be able to do more and more important work in order to provide, in order to spread Buddhism in this world.
បច្ចុប្បន្នប៉ែតសិបបួនឆ្នាំរបស់លោកឪ សូមជូនពរឲ្យលោកឪមានអាយុយឺនយូរ និងគ្រងជាម្លប់ជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋយើងទាំងអស់គ្នា ក៏ដូចជាកូនកូនសាក្រោយ ក៏ដូចជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូទាំងអស់បន្តជានិរន្តរ៍តទៅ។
เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อทัตตชีโว ลูกก็ขอให้หลวงพ่อมีอายุขัยยืนยาว แล้วก็ได้สร้างบุญบารมีไปได้นานๆ เป็นหลักใจหลักชัยของลูกๆทุกคน แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจของชาวโลก แล้วก็ คณะสงฆ์นานาชาติด้วยครับ
ขอให้หลวงพ่อได้รักษาสุขภาพ ได้ดีๆ แล้วก็สุขภาพสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าลูกหลานทั้งหลายก็ยังมีเยอะที่รอคำสอนของหลวงพ่อ ให้ลูกหลานได้ได้มากราบหลวงพ่อบ่อยๆ ไม่หวังที่จะหลวงพ่อที่สามารถจะได้ไป เมืองนอกอีกแล้ว เพราะว่าอายุมาแล้ว แต่ว่าลูกจะพยายามทำให้ได้มากที่สุด เต็มที่ที่สุดก็คือเอาคนมาเอาลูกหลานทั้งหลายนะมากราบหลวงพ่อที่นี่ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ
มีบุญอย่างมากที่ได้มาเป็นลูกหลานแล้วก็ลูกศิษย์หลวงพ่อถ้าไม่มีหลวงพ่อในวันนี้วันนี้ลูกก็คงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้ทำอะไรไร้สาระในชีวิตก็ไม่รู้เพราะหลวงพ่อเป็นทั้งต้นบุญต้นแบบให้ทั้งความรู้วิธีการแนวทางจนท่านสามารถใช้พื้นที่อย่างเป็นประโยชน์งั้นต้องกราบอาราธนาหลวงพ่อครับอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกๆหลานอีกนานๆเลยครับยิ่งหลวงพ่อแข็งแรงอยู่นานเท่าไหร่เนี่ยคนทั้งโลกก็จะมีประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นเลยครับเพราะฉะนั้นต้อง กราบขอบคุณหลวงพ่อครับ